โย่สวัสดีครับ ผมไม้เด็กซ่า ก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ผมหายไปนานสักหน่อย เพราะว่าคอมผมมันพังไปแล้ว แต่ว่าด้วยความที่ว่าช่วงนี้มันเกิดเหตุการณ์โควิดขึ้นทำให้ผมต้องไปยืมโน้ตบุ๊กน้องชายมา เพราะว่าไปเล่นร้านเกมไม่ได้เลยถือโอกาสนี้ทำวิดีโอไปเลย เอาเป็นว่าถ้าผมหายไปอีกรอบแล้วก็แปลว่าผมเอาคอมไปคืนน้องแล้วนะครับ โอเค ปลายปีที่แล้วมีตัวอย่างอนิเมะเรื่องที่ผมสะดุดตามากๆ ด้วยความที่มันเป็นอนิเมะแบบที่ไม่ค่อยจะโผล่สักเท่าไหร่ จากความแปลกของมันก็ได้ใจผมไปเต็มๆ แล้วมาเดือนนี้มันก็เพิ่งจะจบครบ สิบสอง ตอนไป พอผมเห็นแบบนั้นก็รีบตามมาดูทันทีแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันครับ อนิเมะเรื่องนี้คือ dorohedoro เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเอกของเรื่อง ไคมันที่ความจำเสื่อมและออกตามหาความจริงว่าตัวเองคือใคร ทำไมถึงมีหัวเป็นกิ้งก่า และทำไมถึงมีผู้ชายปริศนาอยู่ในปากของเขาได้ ผมเข้าใจว่าคุณจะงง ผมก็งงเหมือนกัน โดยเนื้อหาหลักๆของมันจะเกี่ยวกับโลกเวทมนต์ที่เหล่าผู้ใช้เวทจะวาร์ปมาที่โลกที่มีชื่อว่าโฮ ซึ่งคนในโฮเนี่ยจะใช้เวทมนต์ไม่ได้นะครับ ไอ้พวกเหล่าผู้ใช้เวทก็มักจะมาไล่เวทมนต์ใส่คนในโฮเพื่อฝึกฝนตัวเอง เสกคนเป็นแมลงหรือเสกคนเป็นเศษเนื้อ โดยที่คนในโฮจะขัดขืนก็ไม่ได้ จนนานๆเข้าไปก็กลายเป็นความจำยอม ตัวของไคมันกับเพื่อนสาวของเขานิไคโด ทั้งสองคอยต่อสู้กับเหล่าจอมเวทเพื่อตามหาความจริงเกี่ยวกับอดีตของไคมัน เรื่องนี้ผมถือว่าเป็นอนิเมะที่หลุดโลกในระดับหนึ่ง เราไม่ต้องมองหาเวทมนต์ไฟน้ำน้ำแข็งแฟนตาซีจากมันเลย มันคือความแปลกแหวกแนวเวอร์วะสุดๆ และสิ่งที่ทำให้คุณเห็นจนชินเลยก็คือ การตายของตัวประกอบที่ตายกันเกลื่อนจนคุณมองเป็นเรื่องปกติไปเลย หลังจากที่ผมดู dorohedoro ไป ก็ต้องบอกว่าผมมีความรู้สึกหลายๆอย่างกับมันมาก ทั้งหยีสงสัยทั้งงง และก็ไม่เข้าใจสนุกเบื่อปนๆกันไป แต่ถ้าจะให้ผมสรุปและตีความมันอนิเมะเรื่องนี้เป็นอนิเมะที่แปลกครับ แปลกแบบผมก็พูดไม่ถูกอ่ะ มันมีความแอคชั่นนำมาเป็นอันดับแรก skill เวทมนต์ที่แปลก setting ของโลกที่แปลกๆ และบุคลิกของตัวละครที่แปลกเหมือนกัน ทุกอย่างมันแปลกไปหมด แต่รวมๆแล้วมันดีมากครับผมอนิเมะเรื่องนี้ไม่ใช่อนิเมะที่ทำมาเพื่อให้คนจำนวนมากดูอย่างแน่นอน แต่เป็นอนิเมะสำหรับคนเฉพาะกลุ่ม บวกกับฐานแฟนของมังงะของ dorohedoro อยู่แล้ว แต่ถ้าใครอยากสัมผัสอะไรแบบที่ไม่ค่อยจะได้เห็นจากอนิเมะทั่วๆไป ผมแนะนำให้ดูกันนะครับ ในอนิเมะเรื่องนี้จะไม่มีตัวละครที่มันดีจ๋าหรือว่าแย่มากๆ แต่ทุกคนจะมีความเทาในตัวเองอยู่ ในบางจังหวะ คุณอาจจะเผลอไปเชียร์ตัวร้าย ซึ่งในอนิเมะเรื่องนี้เราจะได้เห็นมุมมองของตัวละครทั้งสองฝั่งเลย และเนื้อเรื่องก็จะดำเนินไปพร้อมๆกันทั้งคู่ เออผมลืมบอกไปว่าอนิเมะเรื่องนี้มีฉากเลือดค่อนข้างเยอะ เห็นเครื่องในบ่อยมาก แต่ว่าอยู่ในระดับที่เห็นแวบๆกับขอบจอ และในเรื่องความน่ากลัว ถ้าเอาตามมาตรฐานของผมที่เป็นคนกลัวผีมากๆระดับ absolute วัดนะครับ ผมดูเรื่องนี้ได้แบบสบายบรื๋อเลย และอีกเรื่องหนึ่งที่แทบจะเป็นจุดขายของเรื่องอีกอย่างหนึ่งก็คืออนิเมะเรื่องนี้มีปริศนาอยู่หลายจุดมากๆ ที่ทำให้เราเข้าใจและโยงทั้งหมดที่ตัวละครตัวหนึ่ง แต่พอเมื่อคุณคิดว่าคุณเข้าใจแล้ว มันจะหวดคุณด้วยการเปิดปมอีกอย่างหนึ่งขึ้นมา เพื่อให้คุณสับสนว่าเฮ้ยที่คิดมามันใช่ปะวะ หรือมันไม่ใช่วะไอ้สองคนนี้มันคนเดียวกันปะวะไอ้นี่เป็นใครวะสรุปเป็นยังไงวะไอ้ตรงเนี้ยมันทำออกมาได้ดีแบบสุดๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่จะไปตามดูและคิดว่า สิบสอง ตอนเนี่ยมันจบบริบูรณ์แล้ว มันยังไม่จบนะครับ เท่าที่ดูมันต้องมีต่อแหละครับ ไม่ก็ไปหาอ่านเอาเหมือนว่าที่ไทยก็มีตีพิมพ์อยู่ ชื่อสำนักพิมพ์ว่า Tomorrow Comic ลองไปหากันดูนะครับผม โอเค ทั้งหมดนั่นคือสิ่งที่ผมขายคุณไป มาในส่วนที่ผมไม่ชอบที่สุดในเรื่องนี้กันแอนิเมชันผมไม่มีปัญหาหรืององแงกับแอนิเมชัน สาม ดี อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ทุกครั้งทุกทุกครั้งที่ดูแอนิเมะที่ใช้ สาม ดี มากจนเกินไป ผมจะหงุดหงิดเพราะว่าในการขยับหรือการต่อสู้การใช้ สอง ดี frame by frame มัน smooth ตาและทำให้ดึงน้ำหนักและความโอเวอร์ออกมาได้มากกว่า และที่ผมไม่โอเคมากๆ คือตัวเอกของเรื่องที่เป็น สาม ดี ผมจะยกตัวอย่างแอนิเมชันที่เคยมีกระแสไป น่าจะเมื่อปีที่แล้วอย่าง Goblin Slayer ตัวเอกของเรื่องในชุดเกราะกลายเป็นโมเดล สาม ดี ขยับแข็งๆ และมีแสงเงาที่เวอร์จะโดดออกมาจากฉาก การขยับที่ไม่มีน้ำหนักเหมือนเราจับของเล่นแล้วมาขยับแขนหุ่นยนต์หรือเลโก้ ผมไม่ได้บอกว่า สาม ดี ของเรื่อง dorohedoro ไม่ดีนะครับ เพราะถ้าเทียบกับ สาม ดี ของ Goblin Slayer เนี่ย มันดีกว่ามากอยู่ แต่ว่ามันจะดีกว่านี้ถ้าเป็น สอง ดี เท่านั้นเอง ก่อนจะจบเรื่องด่าผมขอชมอีกสักหน่อยก็คือ สาม ดี ของเรื่องนี้ถือว่าเนียนที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา คือกว่าผมจะรู้สึกตัว ผมดูไป สามถึงสี่ ตอนแล้วอะผมมารู้สึกตัวตอนที่มีตัวละคร สอง ดี ปนกับตัวละคร สาม ดี เยอะเลยสังเกตได้ เพราะว่าเรื่องนี้ทำโมเดลออกมาได้ดีมากจริงๆ การขยับก็ทำออกมาได้ดี แค่ความรู้สึกของผมมันจะดีกว่านี้ถ้าเป็น สอง ดี เท่านั้นเอง ก็สรุปเลยนะครับ dorohedoro เป็นแอนิเมชันที่สนุกเหนือความคาดหมายมากๆ ถ้ามีซีซั่นสองออกมาผมก็ดูแน่นอน ผมชอบอนิเมะเรื่องนี้ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ติด top สิบของอนิเมะเรื่องโปรดของผม แต่ผมก็จะตั้งหน้าตั้งตารอดูมันอีกรอบหนึ่ง ถึงแม้จะมีช่วงแผ่วๆให้เราเบื่อๆบ้าง แต่ว่าพอรู้ตัวอีกทีหนึ่งเราก็ไม่อยากให้อนิเมะเรื่องนี้จบแล้วครับ เอาล่ะช่วงท้ายคลิปตามเดิมก็ช่วงนี้โควิด ผมก็นอนอยู่แต่ในห้องโง่ๆมึนๆ ต้องขอบคุณอนิเมะเรื่องนี้ที่ทำให้ผมมีเรื่องที่จะมาพูด ผมไม่ได้อยากหายไปไหนเลยนะครับ เอาจริงๆผมมีสคริปต์ของโบคุโนะฮีโร่ซีซั่นหนึ่งเขียนเอาไว้ด้วย แต่ก็ยังไม่เสร็จดี เอาจริงๆมันเสร็จไปแล้วแหละ แต่ผม cancel ไปหมดแล้ว อีกเรื่องก็คือถึงผมจะพูดไว้ว่า แต่ว่าตอนนี้คอนเทนต์ที่ผมสามารถเขียนออกมาได้ก็มีแต่อนิเมะเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตัวผมตอนนี้แทบไม่ได้แตะเกมที่สามารถเอามาพูดเป็นตุเป็นตะได้เลย แล้วก็ไม่ได้ดูหนังเลยด้วย แม้แต่นิดเดียวนะครับ เอาง่ายๆคือผมไม่มี passion กับมัน ผมกลัวว่าถ้าผมไปดูด้วยความเบื่อๆมันจะกลายว่าผมรีวิวพวกนั้นไม่ดีจากความรู้สึกส่วนตัวของผมไป เอาเป็นว่าใครที่ชอบคลิปผมกดไลค์กด sub เพื่อดูคลิปต่อๆไปได้ ผมจะลงคลิปไม่บ่อยมากเพราะผมทำนาน เดี๋ยวจะลอง cast เกมดูบ้าง แล้วก็ผมชอบอ่านคอมเมนต์มากๆนะครับ เอ่อไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย